Attrage Active CVT ค่ะ
สีเทาไทเทเนียมนะ
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แต่งสวยได้ตามใจ
คือการประหยัดน้ำมันสูงสุด
ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร
สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้ครับเราอยู่กับยอดฮิตของเราอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่แล้วรุ่นฮิตนะคะกับ Attrage Active CVT ค่ะ
สีเทาไทเทเนียมนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับและแน่นอนนะครับโอ้โหแต่งกันเต็มพิกัดให้อีกแล้วนะครับ
แต่งสวยจัดเต็มแบบนี้ลูกค้าใช้เงินรับรถอยู่ที่เท่าไหร่คะ
แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับนี่
แปดพันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นอย่างนี้ผ่อนสบายๆที่
เจ็ดพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับเป็นเวลาทั้งหมดเจ็ดปีจบไปเลยนะครับนี่
อืม โอ้นะอย่างที่บอกว่ามากับเราเนี่ยไม่เคยต้องเป็นรถเดิมๆกลับไปนะคะแต่งสวยได้ตามใจเริ่มด้วยตัวหน้านี้เป็นโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะเป็นคำว่า Attrage เลยค่ะ
อ่าเป็นสีโครเมียมด้วยนะครับนี่ก็จะเข้าเลยนะสีเข้ากับกระจังหน้าที่มีตัดโครเมียมนิดนึงด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่แล้วก็แน่นอน signature สุดๆนะครับของของรถเราก็คือตัวไฟหน้านี่เองที่เปลี่ยนใหม่จากเดิมที่เป็นไฟฮาโลเจนสีส้มๆอ่า
ใช่ เราอัปเกรดให้ใหม่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะคะพร้อมกับมีวงแหวน แอล อี ดี ล้อมรอบตัวนี้สว่างชัดแจ่มเลยค่ะ
โอ้โหนะครับเป็น แอล อี ดี สว่างจัดเลยนะครับตัวนี้และแน่นอนครับสำหรับ Attrage ที่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังได้แต่งเพิ่มด้วยการมีสเกิร์ตรอบคันไปให้ด้วยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสเกิร์ตรอบคันตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นไรเดอร์นะคะ ก็จะเป็นไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟ daylight สวยๆนะคะแล้วก็มีการคลิปสีแดงรอบเลยค่ะ
อ่าส่วนด้านท้ายนะครับตัวนี้จะมาเป็น
เป็นท่อเหลี่ยมใบไม้นะคะเนาะแล้วก็ในเซ็ตนะคะเราก็ทำให้แบบสวยงามครบเซตด้วยการเพิ่มตัวสปอยเลอร์หลังค่ะตัวนี้ก็จะเป็นแบบแบบแนบนะคะก็คือจะเป็น ducktail
อ่าแล้วก็มีไฟเบรกที่สปอยเลอร์มาให้เลยนะครับตัวนี้แนบเป็นแบบ
ใช่
cool ๆหรูๆหน่อยนะครับนี่
ใช่ค่ะก็ทำให้ดูแบบว่าเรียบหรูนะคะดูพรีเมียมมากๆนอกจากนี้เนาะเราก็ยังมีการเปลี่ยนรองเท้าให้กับรถด้วยนะคะจากตัวล้อกระทะสิบสี่นิ้วมีฝาครอบนะคะ
อ่า อ่านะครับได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กใหม่นะครับขนาดสิบห้านิ้วนะครับโดยลูกค้าได้เลือกมาเป็นสีดำเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่
ใช
แล้วก็ได้เลือกน็อตล้อด้วยนะมาเป็นสีแดงพร้อม
่
ครอบดิสนะครับเป็นสีแดงมาด้วยเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะก็จะเป็นล้อแม็กสิบห้าเรียบร้อยเลยนะคะสวยงามดูหรูหราเนาะนอกจากนี้ก็จะมีฟิล์มให้รอบคันนะคะกันสาดข้างนะคะแล้วก็มีอ่าฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนค่ะ
อ่า ใช่เลยนะครับก็คือ แปดพันเจ็ดร้อย คือจบเลยเนาะแล้วก็แน่นอนอันนี้ก็คือยังมีการติดเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเพิ่มให้ด้วยนะครับนี่
อืม ใช่ค่ะแล้วก็มีการติดกล้องหลังด้วยเนาะก็จะทำให้ได้ทั้งภาพและเสียงครบเลย
อ่า โอ้โห
มือใหม่หัดขับเข้าเกียร์ถอยหลังภาพติดที่กล้องหลังแล้วก็มีเสียงที่
อ่า
การถอยให้เลยนะคะครบเลย
ใช่เลยนะครับ แล้วภาพที่ติดนี่ก็คือขึ้นที่จอที่มากับรถให้เรียบร้อยด้วยนะครับโดยจอตัวนี้นะครับรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay นะครับ Android Auto Bluetooth ยู เอส บี เอฟ เอ็ม เอ็ม รองรับได้หมดเลยนะครับ
โอ้ใช่แล้ว อันนี้ก็คือทั้งหมดของความสวยภายนอกนะคะ ภายในเราก็จัดการเปลี่ยนจากเบาะผ้าเดิมๆนะคะ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้
อ่า
ลูกค้าเลือกเป็นสี
สีดำตัดแดงนะครับโอ้อย่างเฟี้ยวเลยครับคันนี้นะครับมาแบบสาย
อืม ใช่ค่ะ
gaming กันเลยนะครับนี่
ใช่ ก็เป็นแนวแบบ two-tone นะคะ เพิ่มความแบบหรูหราดูพรีเมียมด้วยดูสปอร์ตด้วย เพราะว่ามีการเล่นสีแดงขึ้นมานะคะ
โอ้โหนะครับนอกนั้นก็จะเป็นระบบที่มากับรถอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับมาให้เนาะกระจกไฟฟ้า
ใช่ค่ะพร้อมมีปุ่ม multifunction ปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ
อ่าใช่เลยนะครับนอกนั้นกระจกก็มาเป็นไฟฟ้าหมดเลยเมื่อกระจกข้างนะครับกระจกขึ้นลงนะครับไฟฟ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับกับจุดเด่นของเรานะครับก็คือการประหยัดน้ำมันสูงสุดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ
อ่าเป็นเครื่องสามสูบพร้อมเกียร์ ซี วี ที ให้ด้วยนะครับมีไม่ว่าจะเกียร์
อืม
D ดี เอส แอล นี่คือเหมาะทุกสภาวะการขับขี่ใช้ได้หมดเลยด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะ
และแน่นอนนะครับรถแต่งกันสวยครบจบหมดแล้วนะครับเราได้มีตุ๊กตานะครับเตรียมไว้ให้ลูกค้าเหมือนเดิมเลยนะครับ
อ่า ใช่แล้วเราก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้ครบเรียบร้อย คันนี้มีเจ้าของแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะส่งมอบลูกค้ากันนะคะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราครับเอารถสุดหล่อคันนี้นะครับไปให้ลูกค้าเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ